อื
อืม
ม
แอนลงคลิปหมดเด้อเพราะค่อยยังไม่ลงคลิปเลย
อ่ะปิดไว้สักก้อนลูกปิดไว้สักก้อนเมถ่ายเมถ่ายคลิปอยู่ปิดไว้ก่อนเมถ่ายคลิปก่อนมันเพลงจะเข้า
อืม อืม
อ่า เดี๋ยวค่อยดูเออ
เก่งมากเก่งมากเลย
เก่งมาก
กินข้าวกับอะไรมะม่วงบ่
อืม
ไม่เจงเด็ก
อื
อืม
ม
กินกุหลาบ
เพลงกุหลาบ
อืม
กินข้าวกับไก่
พอแล้วหักให้คำแพง
มาเลย
อืม อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเปิด แม่ถ่ายคลิปอยู่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปอยู่
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวย่าชิทำไม่เป็น
อืม
อืม
เอาออกไม่ได้
พ่อกินเท่านี้กินเท่านี้ก่อนนะ
อืม อืมกิน
อืมเก่งมากเลย
อืม
ทำไมมินน้อยเก่งเงี้ยให้เปิดพัดลมไหมให้เปิดพัดลมไหมนี่
กินข้าวแล้วก็กินยาจะได้หาย
ให้เปิดพัดลมไหม
เจียบเจียบปั๊บ
เสียบปลั๊ก
เจ็บปะ
เสียบปลั๊กเลยเห็นอยู่บ่ค่อยอยู่บ่เห็นค่อยกับมินน้อยอยู่
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ
น้ำก็ไม่มีกินบัดนี้เฮา
อืม
กินน้ำไหนบัดนี้
เออคอยว่าจะหยิบน้ำมาขวดหนึ่งก็ลืมอีกแล้วนี่
ยิ้มกล้องนี้หน่อย ยิ้มกล้องนี้หน่อย
อืม
มีน้อย ยิ้มกล้องนี้หน่อย
อืมเราจะกินน้ำไหนนะมินน้อยน้ำไม่มี น้ำหมดแล้ว
วันนี้ป้าไทยบ้านเอาอ่ายากันยุงลายมาฉีด
อืมถ้าที่บ้านถือน้ำมาไหม
มีในน้ำหนูขวดนี้กินสามวันไม่หมดเลย
เออเอามาให้มินน้อยกิน
คนกินน้ำน้อยกินนะ
คอยคอย
ใครไม่กิน
เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วลืม ลืมถือมา
ยากกระดิกจะกระดิกกระดิก
อืมโอ้เก่งจังเลยมินน้อยกินข้าวคำใหญ่เลย
เอาย่านี่
คำโต
น้ำหนูนี่แหละขวด
อืม เก่งมากเลย เก่งมากเลย
นะ
ความใจ
อืมมีน้อยทำไมเก่งอย่างนี้
อยากกินกุ้อยากกินไอ้นี่ด้วยอ่ะ
เนี่ย
กินได้ป่ะฮะ
ไม่ใช่มัน
ไป เดี๋ยวเราเข้าเฟรมกัน เดี๋ยวเราเข้าเฟรมกับมินน้อยด้วย เข้าเยอะๆ อย่าให้อยู่คนเดียว
อืม
อืมโอ
อ้ย่าเพิ่ง
ย บอจือบออย่าเพิ่งเปิดนะลูกนะ อยากฟังเพลงบอจือบอ
อย่าเพิ่งเปิดนะ
ไม่ใช่เรื่องกุหลาบ
อ๋อเพลงเพลงกุหลาบ
เพลงกุหลาบ
เพลงกุหลาบไม่ใช่เพลงนี้
อืม เฮ้ยมีไก่ทอดด้วย
หอมไหมหอม หอมตะไคร้ไหมค่อยฉีดยากันยุงตะไคร้ให้อะ
เออ หอมหอมยังว่าอยู่ว่าได้กลิ่นตะไคร้แต่ยังไม่ได้ถาม
จ้ะ แมวหิวข้าว
มานี่มา
แม่อยากกินข้าว
อืมหอม
แมวอยากกินไก่ทอดหนูหรือเปล่า
อืม แมวอยากกินไก่ทอด
แม่อยากกินข้าวกับหนู
ไหนมิดทำงี้เลย อ่าถ่ายช็อตถ่ายช็อตถ่ายช็อตหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มินทำเหมือนป้าแอนนะทำเหมือนป้าแอน
เอากลับไปอันนี้กลับ
กินข้าวเลย
อ๋อกินข้าวโอ้รู้ความอีกเนาะ
เออ กินข้าวอยู่
ลูกสาวใคร
หาแม่เบี้ยว
อ่า
เอ้าบอกว่าลูกสาวแม่แอนลูกสาวแม่แอน
ลูกลูกลูก
เอาไม่ไม่เอา
ลูกพ่อใคร
เรียกพ่อปี
ลูกลูกพ่อ
พ่อ
ลูกพ่อ
เปิ้ล
พี
พีท
แม่เปรี้ยว
ลูกพ่อเปิ้ล
ลูกพ่อพีท
แม่พี
พ่อปี
พ่อพีแม่เปรี้ยว
อ๋อพี่สาวใคร
พี่บอย
มินน้อยกินแซ่บ
พี่พลอย
อ้าว
ยายใครย่าใคร
มันบอกเนน้อย มันบอกเนน้อย
เจ๊จอ ย
แม่จอย ยาย
เจ๊จอย
ยาย
บอก
เจ๊จอ
บอกบอกแม่
ย
ไม่ใช่
จอยบอก
แม่อ้วนเปล่า
เจ๊อ้วน
อืม
บอกบอกแม่
เออ
อืม
จอยหน่อย บอกแม่จอยหน่อยหนูไม่สบายแม่จอยหนูไม่ได้ไปโรงเรียนบอกดิ
ไม่สบายไม่ได้ไปโรงเรียน
อื
แม่จอยรู้ไหมว่าหนูคิดถึง
ม
พูดเดี๋ยว
รถลงรถโรงเรียนรู้แล้วว่าหนูเป็นไข้
เออ
อ๋อ
รู้ความ
รถโรงเรียนรู้แล้ว
บอกแม่บอกอ่ะบอกแม่จอ
ว่าป้าแอน
ว่าหนูเป็น
ยหน่อยแม่จอยฟัง
ไม่รู้
ไข้
อยู่ว่าหนูจะพูดอะไรกับแม่จอยเร็ว
ป้าแอนไม่รู้ว่าหนูไม่สบาย
บอกแม่จอยเร็ว ให้แม่จอยมารับนะ
กินแอปเปิ้ลอยู่
เอา
กินแอปเปิลอยู่
กินแอปเปิลอยู่
จะไปไหมกกอกอ่ะไปไหม
ไป
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปแม่อยู่นี่
ไปเลี้ยงน้อง
ไปเลี้ยงน้อง
แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่
น้อง
เอา
ไปเลี้ยงน้องที่กกอก
ยาชิ ดูสิ คิดถึงไทยมานนอกไทยมานนอกก็โชว์มาเลยดู
มาแล้วบ่ มาแล้วบ่
ไม่เขาโชว์หน้า YouTube มาเลย
เออเพื่อนเอ้ยจะมาวันไหนนะเพื่อน
ในไลน์
จะมาวันไหนเพื่อนเอ้ย
ในในไลน์นี้มีไทยบ้านนอกไหมเดี๋ยวโทรหาด่วนก่อน
ค่อยมีเบอร์อยู่
เดี๋ยวเราจะสายตรงหาไทยบ้านนอกก่อนเด้อ
อ่ะเอาอีกเอาอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
อ้าวสายไม่ว่างเขารู้สึกว่าเขาจะมีธุรกิจเยอะนะเนี่ย
อีกคำหนึ่ง
นี่สายไม่ว่าง
โอ้เขาธุรกิจเยอะนะเพื่อนคอ้ยนะเปลี่ยนไปแล้ว
เอ ย เออ อืม
อันนี้เนาะอ่ะอ้ำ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 อีกคำหนึ่งคำนี้คำที่สามเออเก่ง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 คำที่สาม
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาทำอะไรที่ร้านตัดผมคะคุณลูกค้า จะทำอะไรคะจะสระผมใดผมสปาผม หรือว่าเอ่อสระผมไหมคะเอ่อร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ถ้าถ้านวดหัวด้วยก็สองร้อยค่ะอืมอืมอืมอ่าสปาผมใช่ไหมคะ สปาผมจ่ายหมื่นหนึ่งนะคะก็ร้านนี้ดีค่ะ
อ้ำ อืมเออเอาเลยข้าวเยอะๆกินอาหารเยอะ
อืมได้ยัง
อืม
ๆอืม
เมื่อกี้มันยังติดอยู่เลยนี่หายติดแล้วลูก
เอาอันนั้น
อ่ะมียางมัดผมไหมคะ
ยางไม่ได้เอามา
มียางมัดผมไหมอืมใครมียางมัดผมบ้าง
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ อืมถามแม่ดาดีแม่ดา มียางมัดผมไหม
มาเอามาเลย
เอ้านู่นนู่นไปเอายางมัดผมเด้ออืม อะไร
ลุงอุ้มไอ้ตัวนี้
อะ
อุ้มไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวที่มันออก
เอ้าไหนยางมัดผม
วันนี้เจอย่าย่ามัดเลย
มัดแล้ว
วันวันนั้นลุงลุงอุ้มมันวิ่งตามพวกข่อยไป ไปเปิดประตูไปกับดาด้าสองคนมันวิ่งไปลุงบอกไปไหนอีกแล้วล่ะ
อืม
ไปอุ้มทางนั้นไม่พอมาอุ้มตรงนี้
เออ มันอุ้มเนี่ยถ้า
ได้ยางแล้ว
ถ้าไม่มัดมันก็จะออกทั้งวันนั่นแหละ
จ้ะ เอาเอาไหนยาง
เอาข้าวมันก็ออกเอาข้าวมันก็ออก
แล้วลุงมัดไหมแบบเลย
เอา
มัด
เออดีแล้ว
ไหนล่ะ
ถ้าไม่มัดมันก็ออกแล้วก็ให้
ยางหาย
เอา
ข้าวให้น้ำมันเลย
มันฉลาดแต่มันออกได้
พูดจริงหรือพูดเล่น
มันฉลาด
โคตรจริง
อ้าวไม่ได้ยางมัดแล้วตอนนี้ ไม่ได้ยางมัดผมแล้วไอ้นางน้อยเอ้ยนึกว่าจะไปเอายางมัดผมอืม
อ่ะ
อ้ามกินอีกลูกเก่งมาก
โอ้เก่งมากเลย
จะได้โตเหมือนอาพลอย
อืมโตเหมือนอาพลอย
เนี่ยเดี๋ยว
อืมจะได้
เลย
เดี๋ยว
สวยเหมือนอาพลอย
ย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงมาไปขอดอกตัดดอกไม้ลุงนะ
นะ
ดอกไม้ขึ้นรอบกองเลย
บอกโอ้อันหน่อไม้นั่นบอก
ดอกไม้ขึ้นตรง
มีบอมีบอมีบอบอมีเลยนี่
ตั้งแต่
อืมบ่มีเลยนี่เฮ็ด
ตั้งแต่เข้ามา
ค่อยค่อยเขาหมอไม่ให้กินหน่อไม้หรอกค่อยก็เลยอืม
ไหนนี่
หน่อไม้สดไม่เป็นไรเนาะ
ค่อยก็เลยกินไม่ได้สดก็ไม่ได้
เหรอ
ดองก็ไม่ได้
เออ งดแล้ว
งดหมดเลยงด
หน่อไม้สดเนี่ย
โอ
หมดเลย
กิน้มากๆนี่มันอันตรายนะ
ยาชิหมอให้งดหน่อไม้แล้ว
ไม่ต้องดูใครดูป้าดาเนี่ยที่วันที่พอเข้าโรงพยาบาลเรากินหน่อไม้
อืม เออนั่นแหละ
บอกหายใจแล้วเมื่อเช้าฉันกิน
ต้องให้งด กินกินได้เป็นบาง
ไม่มันอยู่เป็นเป็นบางคน
ค่า มันบางคนแล้วแต่โรค
อ๋อ อืม
แต่โรคของย่าเนี่ยเขาไม่ให้กินหน่อไม้
อืม
เขาให้งดเลยแหละ
อ่างดแล้วตอนนี้
ก็ของอาหารทะเลอีก
กินได้แต่อย่ากินแบบ
อืม
มุมมามกินสักหน่อยนะนะ
บ่อยบ่อยบ่อยอ่ะ บ่อยบ่อยอ่ะ
แบบต้มหน่อไม้ก็กินน้อยนึงแบบนี้กินพ่อยาอยาก
เมื่อวานค่อยไปเห็นอ่ะ
กินไม่ได้
ค่อยลงคลิปแต่คนดูค่อยตั้งห้าพัน
เอา
เออ
เอาไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำลูกไม่ทำ
อืม
ไม่ทำไม่ทำค่ะเอาให้
อืม
ให้แมว
กินอะไรแต่บ้าน
ให้แมวให้แมวลูก
ให้แมว
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่แมวมา
เอาเมื่อวานค่อยไปทำคลิปเลย
อืม
นะ
แมวมันกัดไหม
อ้าว ลืมเอารถมาใส่อันนี้เลย
อ๋อตั้งห้าพันเลยเหรอ
นี่ไงถุง
สี่
อ่ะ
อันนี้ลืมเลยลูก
อันนี้เอาลูกนะ
หลังบ้านก็
มันไม่กิน มันเอ็มแล้ว
หน่อไม้หน่อใหญ่ๆนี่บอก
ลืมเอาอันนี้มาเก็บ
อิ่มแล้ว เก็บนะอืมโอเคเอากิน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินตอนเที่ยงด้วย
น้ำ เอามากินตอนเที่ยงอ่ะ
อีกช่วงที่แรงๆค่อยเป็นรถ ก็มีมีน้ำมนต์กับ
อืม
อ่า
เดี๋ยวดู
ป้าไปทำคลิปตัด เดี๋ยวลุงมาแล้วกินห่อสักหน่อหนึ่งนะเอามาต้ม
มินน้อยชอบกินแอปเปิ้ล
เอามาต้มเหรอ
ต้มกระดูกหมู
ต้มกระดูกหมู
หวาน อืมต้มกระดูกหมู
อืม
แล้วก็
หน่อไม้บอกโอ้ย
ค่อยเมื่อวานนี้ FC บอกถ้า
ได้อยู่เด้อคนละบ้านน่ะเนาะป้าดาเนาะ
เออ
ได้คนละบ้านเลย
เมื่อวานเมื่อวาน FC บอกว่าตัด
โอ้ยไป
อันนั้น
เถอะเดี๋ยว
เอาเลยไปเอา
สอง
กิน
รถค่อยไม่
สอง
แต่ค่อยอะ
เอา
ยาชีกินไม่ได้
ค่อยกินไม่ได้
ยาชี
ไม่ถ้าเราไม่ตัดนะมันขึ้นแล้วมันก็ขึ้นเลยมันจะไม่ออกอีกนะ
ทำซุปหน่อไม้
แต่ถ้าเราตัดมันจะขึ้น
FC บอกว่าเดี๋ยวมันสิแก่มันกินบ่แซ่บ
เมื่อวานค่อยทำคลิป
เขาว่างี้อืม
นี่อีหน่อตรงปั๊มตรงนี้ก็คือ
ชุดเจ้าไปเอาโลด
จ้ะ
หน่อไอ้ตรงเนี้ยไม่ได้กำลังขาวเลยค่อยไปแย่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ลงนี่ก็ลงสดก่อน
ต้มจืดเนาะต้มจืดหน่อไม้เนาะ
แต่โลเออหน่อหน่อไม้เนี่ย
อืม อืม ดู ดูก็ลุกไปดู ก็ลุกไปดูว่าได้กี่นาที ก็ไปดูคลิปว่าได้กี่นาที
เอาอยากแย่
พอแล้วเอาลงมา
ไม่ได้ไปดู
อ่ะอ่ะ มิน สวัสดีค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ